ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้พ่อคำเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อคำเพชรเหมือนเดิมเนาะ เช้าๆวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ครับ พ่อคำเพชรก็ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมบรรยากาศสวยๆของริมแม่น้ำโขงของลำแม่น้ำโขงเนาะ เช้าวันนี้น้ำลดเนาะพี่น้อง น้ำลดซ้ำครับผม พ่อคำเพชรยามเบ็ดกับบ่ได้พ่อโต ใส่เบ็ดไว้เมื่อวานนี่ กับบ่มีพ่อโตน้ำมันลดครับผม เห็นบ่ครับ ตอนเช้าๆนี่ชาวประมงสิลงมา ยามลอบยามเบ็ดยามมองเนาะ หลายครับบ่แม่นเป็น10 10คนเนาะ แต่ช่วงเช้าๆพ่อคำเพชรก็ บ่ได้ถ่ายขึ้นไล่ปลาไว้ไปยามเบ็ดเนาะคนหลายเด้พี่น้อง ครับผม แสงอาทิตย์กำลังขึ้นสาดส่องสวยงามครับผม แต่มื้อนี้น้ำลดครับน้ำลดเนาะ น้ำลดครับ แสงอาทิตย์ตอนเช้าๆที่ริมฝั่งโขง จังหวัดอุบลครับผม บางคนเพิ่นก็มีเรือเครื่องเนาะเพิ่นก็ ลงไปยามตอบลอบยาม เบ็ดยามมองทั้งไต่พุ่นนะเพิ่นก็ ติดเครื่องขึ้นมาครับพี่น้อง เต็ดๆๆๆๆกันเนาะ ครับ แล่นจาดจาดจาดเนาะพี่น้องเนาะน้ำไหลเร็วเด้แต่ว่าหาก เป็นเรือเครื่องเนาะเครื่อง13นะมั้งนี่เนาะ แล่นจาดจาดบ่ได้เร่งเร็วซ้ำพี่น้อง หากแล่นจาดจาด แต่พ่อคำเพชรไปบ่ได้ดอก พ่อคำเพชรเป็นเรือพาย <laughs> นะครับผม บรรยากาศสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะการทำมาหากินของชาวประมงครับผม เป็นรูปแบบของ ตื่นขึ้นก็ลงโขง ลงโขงแล้วขึ้นเมื่อหาเฮ็ดเวียกส่วนตัวได้บัดนี้ไปไร่ไปสวน ดูแลไร่นาตากาไปต่อครับผม อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่งของบรรยากาศ แม่น้ำโขงเนาะ พ่อคำเพชรก็มาถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เบิ่ง ครับ เกาะนี่ดอนนี่ว่าน้ำสิท่วมมิดจิตกะบ่มิด มื้อนี้เพิ่นน้ำลดจ่อยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พ่อคำเพชร จอดเรือไว้นี่เนาะ ยามเบ็ดทั้งสามวงสี่วงก็บ่มีพอโตเลยพี่น้องเอ้ย บ่ถืก โอ้ยเนาะ น้ำมาลดจ่อย ปกติน้ำต้องขึ้นถึงพี้ละพี่น้อง ตอไม้พี้ มันจั่งสิมีปลาถืก น้ำไหลแฮง ปลาจั่งสิได้เข้ามากินเบ็ด อันนี้บ่ น้ำมันยังบ่ทันเลิกครับ ในช่วงที่คำเพชรใส่น้ำบ่เลิกเด้นี่ ประมาณเมตรหนึ่งเท่านั้น ปลามันก็บ่เข้ามาเนาะ วงเทิงคือกัน น้ำตื้นๆ บ่พอเมตร แต่ว่าใส่เสียบเบ็ดได้บ่ได้อยู่ แต่ว่าปลามันบ่เข้ามา มันน้ำตื้นเนาะ ครับ บรรยากาศริมฝั่งโขงครับ ท้องฟ้าก็บ่มีทีท่าว่าฝนสิตกดอกพี่น้อง แล้งเด้อ ทางบ้านพ่อคำเพชรนี่ แล้งพุ้น ฟ้าบ่มีคำว่า ที่บ่มีแววว่ามีเมฆมีน้ำฝนสิมาเนาะ แห้งแล้งแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ เบิ่งละ ชาวไร่ชาวนาก็ลำบากเนาะ ท้องฟ้าสดใส แต่ว่ามัน จริงๆ แล้วมันเข้าสู่หน้าฝนนะ แต่ว่าบ่มีฝนพี่น้องพุ้น แจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้งจ่างป่าง บ่มีก้อนเมฆพอก้อนเลยเนาะ ช่วงเช้าๆ เพิ่นเป็นท้องฟ้าสีแดงๆ มันมาสิมีฝนเนาะพี่น้องเนาะ สีแดงมีแต่แสงอาทิตย์สาดส่องมาใส่ เข้าล่างค่ำบ่ ฟ้าฝนบ่มีเลย ถ้ามีฝนมีฟ้าสิมา มันต้องครึ้มเนาะพี่น้องเนาะ มืดครึ้ม อันนี้ลอบแยงเขียวๆ นี่ลอบกุ้งของหมู่เนาะ ของเพื่อน ยามมื้อเช้านี่ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง ใส่ลอบปะไว้ ตอนเช้าก็มายาม ตอนแลงใส่ ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้อง พ่อคำเพชรก็ขอหมู่ละใส่เบ็ด <laughs> หมู่ยุบให้จัก 10 20 โตมากุ้งเนาะ 30 โตพุ้นล่ะ เอามาเสียบเบ็ดนะพี่น้อง ว่าต้องใส่กุ้งเป็นเหยื่อ เป็นอาหารปลาเนาะ แต่มันก็บ่มีปลามากินดอก มันก็หลอน มันก็อันไปซื่อๆ แหบกินไปซื่อๆ ฮะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วิวบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ พ่อคำเพชรก็อยากให้เบิ่งนำกัน ว่าชาวประมงทางบ้านพ่อคำเพชรเขาหาแนวใด บางคนก็ยามเบ็ด บางคนก็ยามลาน บางคนก็ใส่ตุ่มเนาะ พ่อคำเพชรก็ใส่ตุ่มไปแล้วละลังหนึ่งมื้อนี้เนาะ ใส่ไปแล้วลังหนึ่งพี่น้อง หลังหนึ่งก็ได้พอกินอยู่ดอก ตอนเที่ยงก็มายาม ยามก็เอาใส่อีก ใส่ไว้อีกพี่น้อง ว่าเอาห้ำเอาปลายเขานะมาใส่ ปลายเขากับห้ำสมกันเนาะ รำรำ เอาใส่ ในตุ่มนั่นล่ะแล้วก็จุ่มลงน้ำ ครับ ปลาน้อยมันก็เข้าไปกินห้ำกินแกบนั่นแหละก็ พอได้กินอยู่แต่ละมื้อก็ได้พ่อคำเพชร หาก็ได้ตุ่มมาใส่แล้วหาก็เฮ็ดง่ายเฮ็ดหยังมันใส่เมื่อวานนี่ถือ ประมาณ5 6 70 โตนี่แหละกุ้งโอปลาน้อยเนาะ ครับ ก็พอดีเป็นอาหารแลง ก็สวยเนาะพี่น้องเนาะแน่ลงไปทั้งลำโขงช่วงแต่ใต้เพิ่นก็งามมีอีกบ้านหนึ่งทางใต้พี่น้องบ้านเขาเลยเอิ้นว่าบ้านสำโรง บ้านสำโรงเพิ่นก็สิหาปลาคือกันกับบ้านปากห้วยม่วงนี่แหละคือกันครับ คือกันหาคือกัน ตอนเช้าก็ลงโขงโซนเซียนโซนเซียนกันเนาะ นี่ก็เริ่มสิขึ้นเมื่อแล้วเด้ ผู้ใดก็ ยามเช้านั่นเช้านี่แล้วล่ะได้บ่ได้ก็แม่นมาพี่น้องเอ้ย มันเคยมันมีอุปกรณ์ที่อยู่ในน้ำโขงนี่ หลายเนาะแต่ละคนบ่ว่าเบ็ดบ่ว่ามองบ่ว่าตุ่มว่าล้านบางคนก็บ่ได้ใส่หยังก็ลงมาเบิ่งเรือซื่อๆก็มี เพราะว่าเพิ่นมีเรือมีเครื่องจักรอยู่ในน้ำก็ต้องลงมาจอบมาเบิ่งเนาะน้ำลดน้ำขึ้น ก็ต้องเคียนคือเคียนงัวเคียนควายนี่ล่ะพี่น้อง เรือก็ได้ พู้นบ้านสำโรงทางพู้นพี่น้อง บ้านสำโรงหม้องโค้งพู้นล่ะน้ำโขงมันสิโค้งไปจั่งซั้น โค้งไปจั่งซั้นไปบ้านผาซันพี่น้อง สำโรงแล้วก็ผาซันเนาะ หาขี่เรือไปก็บ่ไกลดอกประมาณ3-4 กิโล ก็ฮอดผาซันเนาะบ่ถึง ประมาณ3 โลแต่ว่าไปทางบกนี่เป็น10 โลเด้อพี่น้องเอ้ยจั่งเข้าฮอดบ้านผาซันเนาะ ถ้าไปทางบกไปทางน้ำนี่บ่ไกลประมาณ3 กิโลนี่ก็ฮอด บ้านผาซันแล้ว เพราะว่ามันลัดไปนี่เนาะแต่ไปทางบกโอ้ยเพื่อสิเข้าฮอดบ้านก็7-8 กิโลล่ะ อยากจากปากทางถนนยุทธศาสตร์ไปเนาะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายบ้านผาซันก็ได้ แต่เป็นอีกของตำบลหนึ่งอำเภอเดียวกันนี่แหละพี่น้องอำเภอโพไซเนาะ ครับเนาะคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องรับชมบรรยากาศสวยๆไปนำกันกดไลค์กด คอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อคำเพชรคือเก่าล่ะครับผมครับ สวัสดีครับ